มีทั้งทางที่สุจริตและไม่สุจริตนะฮะ ซึ่งถ้าเรามามองถึงความต้องการการยอมรับจากผู้อื่น นะถ้า ความต้องการนี้มันถูกปฏิบัติโดยคนที่มีจิตใจที่ไม่สุจริต นะหรือ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีจิตใจเนี่ยที่เป็นสุจริตชนนะ มันก็จะเกิดปัญหากับสังคมถูกไหมถามว่า เวลามันเกิดปัญหาขึ้นกับสังคมหรือเกิดปัญหาขึ้นกับตัวเองเนี่ยนะฮะ มันเกิดได้ยังไงนะฮะ เวลาคนที่ไม่สุจริตเนี่ย เวลาจะแสดงออกเพื่อให้สังคมยอมรับเนี่ยสิ่งที่เขาจะเลือกใช้คืออะไรฮะ ใช้วิธีการสกปรก หรือใช้วิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะซึ่งถ้าเราอยู่ในสังคมคดีกกอกเนี่ยเรามักจะคุ้นชินกับการแสดงออกของคนที่หาแสงหาสิ่งต่างๆเพื่อที่จะให้สังคมยอมรับหรือ ต้องการที่จะให้กลุ่มของตัวเองเนี่ยชื่นชมยินดีปรีดากับความสามารถของตัวเองเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็น คุ้นชินเลยนะฮะคือหนึ่งเนี่ยคือการสร้างโปรไฟล์หรือการสร้างตัวตน ซึ่งการสร้างโปรไฟล์หรือการสร้างตัวตนเนี่ย อาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้นะฮะ เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าโปรไฟล์ที่เขาสร้างมาเนี่ยมันจะเป็นตัวตนจริงของเขาหรือไม่หรือเป็นการสร้าง story ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นฉากฉากหนึ่งให้กับสังคมบนโลกออนไลน์เนี่ยได้รับรู้ว่าเขาคือบุคคลคนนี้แต่ความจริงแล้วอาจจะไม่ใช่ก็เป็นไปได้นะถามว่าเขาสร้างมาเพื่ออะไรก็ เป็นปฐมเหตุจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการสร้างการยอมรับ โดยการสร้างโปรไฟล์หรือสร้างตัวตนที่ไม่เป็นจริงหรืออาจจะเป็นจริงก็ได้ สิ่งที่เขาสร้างเนี่ยโปรไฟล์เนี่ยเพื่ออะไรฮะเพื่อหาจุดที่คนที่เข้ามาดูเข้ามาสัมผัสเขาเนี่ยสามารถที่จะคล้อยตามเขาได้ นะ แล้วเวลามีคนเข้ามาคล้อยตามมาดูมาสัมผัสเขาเนี่ยนะเขาก็จะมีวิธีการสังเกตติดตามจดจำพฤติกรรมต่างๆนะ นี่ก็เป็นวิธีแรกที่บุคคลที่ไม่สุจริตนะฮะเวลาเขาจะต้องการความนิยมชมชอบจากคนอื่นสิ่งแรกที่เขาจะทำคือหนึ่งสร้างโปรไฟล์ถูกไหมหรือว่าสร้างตัวตนขึ้นมานะอันที่สองที่เขาจะทำคืออะไรฮะ ต้องการมีชื่อเสียงทางด้านต่างๆนะอย่างที่เราเห็นในสังคมคดีกกอกเนี่ยนะมีหลายๆบุคคลมีหลายๆกลุ่มเนี่ยมีความต้องการที่จะมีชื่อเสียงทางด้านการเสนอข้อมูลข่าวสาร เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะให้ตนเป็นที่ยอมรับ นะฮะว่าฉันเนี่ยมีข้อมูลฉันเนี่ยมีข้อเท็จจริงฉันเนี่ยมี เรื่องของคนนั้นเรื่องของคนนี้เรื่องของคนนู้นเอามาให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบได้รู้แต่สิ่งที่เขาเลือกทำคืออะไรฮะ คือนำข้อมูลส่วนตัวหรือเอกสารต่างๆที่เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเอกสารที่เป็นเรื่องของทางราชการที่ไม่มีกฎหมายรองรับให้บุคคลทั่วไปสามารถเอามาเปิดเผยให้กับคนอื่น ได้รู้ได้ทราบเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ถูกไหมสิ่งที่เขาทำคืออะไรเวลาเขาจะสร้างตัวตนเนี่ยเอาสิ่งพวกนี้แหละเอาสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำสิ่งที่คนอื่นเขาที่ไม่กล้าที่จะหยิบยกขึ้นมาทำเอามาทำเพื่ออะไรเพื่อสร้าง ชื่อเสียงหรือสร้างสร้างสิ่งต่างๆเพื่อให้ คนที่เข้ามาดูมาชมหรือมาสัมผัสรู้ว่าฉันเนี่ยมีข้อมูล เนี่ยก็คือการสร้างตัวตนอย่างหนึ่ง หรือสร้างการยอมรับอย่างหนึ่งแต่เลือกใช้วิธีการที่มัน ทุจริตถูกไหม อันที่สามที่เขาจะเลือกทำอีกคืออะไรฮะ หนึ่ง นะฮะคือการบ่อนทำลายทุกความสัมพันธ์ เพียงเพราะสนองความต้องการของตัวเอง บุคคลเหล่านี้เวลาเขาจะสร้างตัวตนต่างๆเนี่ยเวลาเขานำเสนอข้อมูลหรือโพสต์หรืออะไรต่างๆที่เป็นเป็นข้อมูลส่วนตัวหรือเป็นความลับของคนอื่นหรือเป็นเอกสารสำคัญหรือเป็นเอกสารของคนอื่นที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยเนี่ยให้สังคมได้รับรู้ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่เขาก็เลือกที่จะทำเพราะอะไรเพราะต้องการสร้างตัวตนของตัวเองเพราะต้องการให้สังคมยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้มีข้อมูลมีสิ่งต่างๆที่หลายๆคนไม่รู้ทั้งๆที่สิ่งที่เขาเอามาเสนอเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องทั่วๆไปก็ได้แต่สุจริตชนเขาไม่ทำกัน สิ่งที่เขาเลือกทำอีกอันหนึ่งก็คือที่บอกบอกเมื่อกี้คือบ่อนทำลายทุกความสัมพันธ์เพื่อสนองความต้องการของตัวเอง นะและแสวงหาผลประโยชน์ ที่แอบแฝงในทุกๆความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องของเขาที่เขาไป ไป เกาะไปติดไปตาม อันที่สี่ที่เขาจะเลือกทำอีกอันหนึ่งก็คือ ต้องการควบคุมหรือ control บุคคลอื่น หนักเข้าคือการเสี้ยม ยุแยง ปั่นกระแส ถ้าเกิดว่าทำเรื่องเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการ control หรือการเสี้ยมหรือการยุแยงหรือการปั่น นะถ้ามันเป็นผลเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ก็จะทำให้เกิดการยอมรับของกลุ่มของตัวเองหรือคนที่มีแนวความคิดเช่นเดียวกันหรือคนที่ อาจจะข้อมูลไม่เพียงพอก็อาจจะเข้ามาหลงเชื่อโดยที่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงที่แท้จริงถูกไหมและถ้าเขาสามารถ control คนอื่นสำเร็จนะหรือว่าเขาเสี้ยมคนอื่นสำเร็จหรือยุยงปลุกปั่นคนอื่นสำเร็จนะสิ่งที่เขาได้ก็คือจะเป็นที่รักของกลุ่มบุคคลที่เขาต้องการให้เป็นที่ยอมรับหรือบุคคลรอบข้างที่เขาอยู่รายรอบ และถ้าเกิด สิ่งที่เขาต้องการ control หรือบุคคลที่เขาต้องการ control หรือเสี้ยมหรือยุแยงนั้นนะ มันไม่เป็นผล ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เขาจะเปลี่ยนความสัมพันธ์จากที่ มีอยู่ที่ดีๆอยู่กลายเป็นความเกลียดบุคคลเหล่านั้นทันทีเข้ามาแทนที่ทันที และจะปฏิบัติกับคนที่เขาเกลียดนั่นแหละนะ นะเป็นลำดับลำดับนะบางคนเนี่ยนะเวลาคนที่ต้องการความนิยมหรือว่าต้องการหลายๆอย่างให้สังคมยอมรับแล้วเลือกวิธีการที่มันผิดกฎหมายเลือกใช้วิธีการที่มันสกปรกเนี่ยนะแล้วเวลาไปควบคุม control บุคคลใดคนหนึ่งไม่ได้ดังใจของตัวเองเนี่ย ก็จะเปลี่ยนจาก การมีความสัมพันธ์กลายเป็นความเกลียดเมื่อเป็นความเกลียดแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยก็อาจจะอยู่ในเลเวลที่ เกลียดในระดับหนึ่งนะมันความเกลียดมันมีหลายระดับถูกไหมอาจจะมีสามระดับนะระดับแรกเนี่ยเวลาเขาเกลียดในระดับหนึ่งก็คือเมื่อไม่ได้ตั้งใจเมื่อ control ใครไม่ได้เมื่อสั่งใครไม่ได้เมื่อใช้ใครไม่ได้เนี่ย คนที่ต้องการความนิยม จากสังคมเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะอาจจะ จากสังคมเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร